ก็กราบสวัสดีน้องๆที่น่ารักทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับพี่เหมือนเดิมอยู่กับช่องพี่เหมือนเดิมอีกแล้วนะครับน้องๆวันนี้นะครับพี่ก็จะมาสอนรับของฟรีๆนะครับเนาะสอนปลดขั้นฟรีๆนะครับน้องๆเราก็สอนรับชุดฟรีๆด้วยนะครับเนาะแล้วก็สำหรับน้องๆคนไหนที่แบบว่ามีงบน้อยนะครับเนาะไม่ถึงร้อยไม่ถึงพันนะครับน้องๆพี่บอกเลยนะครับเนาะพี่จะมารายงานวันนี้นะครับน้องๆก็คือแบบว่าเกี่ยวกับตลาดมืดด้วยนะครับเนาะหลายๆคนก็ถามมานะครับเนาะว่าตลาดมืดนะครับจะอัปเดตเข้ามาวันไหนนะครับน้องๆก็คือวันนี้มีคำตอบแน่นอนนะครับเนาะสำหรับกิจกรรมตลาดมืดนะครับน้องๆเพราะว่ามีข่าวเข้ามาเรียบร้อยแล้วนะครับเนาะว่าตลาดมืดตัวนี้นะครับจะอัปเดตเข้ามาแน่นอนนะครับน้องๆเราก็อัปเดตเข้ามา ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนนะครับเนาะสำหรับน้องๆคนไหนที่แบบว่างบน้อยนะครับน้องงบไม่ถึงพันนะครับน้องๆก็คืออย่าเพิ่งไปใช้จ่ายอะไรนะครับเนาะก็รอได้เลยนะครับน้องๆเดี๋ยวพี่จะรีวิวแล้วกันนะครับเนาะกับตลาดมืดวันนี้นะครับน้องๆเราก็พี่บอกเลยนะครับสำหรับน้องๆคนไหนที่อยากได้เพชรนะครับเนาะใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมคอมเมนต์ ยู ไอ ดี แล้วก็ที่สำคัญนะครับเนาะเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์นะครับก็กลับมาคอมเมนต์ด้วยนะครับเนาะว่ากดไลค์กดแชร์แล้วนะครับแล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์ ยู ไอ ดี หรือว่าชื่อเฟซตัวเองนะครับน้องๆเพราะว่าในเร็วๆนี้จะมีการสุ่มคอมเมนต์แจกนั่นเองนะครับเนาะที่จะแจกบัตรการีน่าให้มูลค่าสองร้อยบาทนั่นเองนะครับสำหรับน้องๆคนไหนที่แบบว่าอยากได้เพชรฟรีๆนะครับเนาะไปปลดค่านั่นเองนะครับน้องๆเออก็จะประมาณนี้เลยนะครับแล้วก็สำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้เพชรจากพี่เป็นพันๆนะครับน้องๆพี่มีทางเลือกให้นะครับเนาะก็คือสำหรับน้องๆคนไหนที่แบบว่ายังไม่ได้กดติดตามนะครับเนาะก็สามารถกดติดตามได้เลยนะครับน้องๆถ้าครบ หนึ่งแสนห้าหมื่น ก็รับไปเลยนะครับเนาะเพชรเป็นพันๆจากพี่ได้เลยนะครับน้องๆมามาเข้ากิจกรรมกันเลยดีกว่านะครับน้องๆก็คือนี่เลยนะครับน้องๆก็เป็นกิจกรรมตัวนี้เลยนะครับเนาะก็เป็นตลาดมืดตัวนี้เลยนะครับน้องๆที่กำลังจะอัปเดตเข้ามานะครับเนาะก็คือเป็นตลาดมืดตัวใหม่นะครับเนาะก็เป็นซุดตัวนี้เลยนะครับแล้วก็กิจกรรมตัวนี้นะครับเนาะก็ลดสูงสุดถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับน้องๆตอนนี้นะครับเนาะพี่ได้ แปดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับมาดูกันนะครับเนาะว่าถ้าได้ แปดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับเนาะข้างในจะลดเท่าไหร่นั่นเองนะครับน้องๆจะมีอะไรบ้างนั่นเองนะครับเนาะขั้นแรกนะครับน้องๆก็คือเข้ามานะครับเนาะก็จะมีชุดผู้หญิงกับชุดผู้ชายนะครับแบบนี้เลยนะครับน้องๆเราก็จะมีทางด้านของกล่องนะครับเนาะก็เป็นทางด้านของกล่อง เอ เค นะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับน้องๆเราก็ชุดผู้หญิงนะครับเนาะก็เป็นแบบนี้เลยนะครับน้องๆก็ถือว่าสวยมากๆเลยนะครับเนาะก็เป็นคล้ายๆแบบว่านกเลยนะครับน้องๆก็คือเป็นชุดตัวนี้เลยนะครับเนาะก็สวยมากๆเลยนะครับน้องๆก็แยกให้เรานะครับถึงห้าชิ้นส่วนนั่นเองนะครับเนาะสำหรับชุดตัวนี้นะครับแล้วก็มีกล่องตัวนี้ด้วยนะครับน้องๆเราก็นี่เลยนะครับเนาะถ้าลดนะครับน้องๆก็คือ แปดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับเนาะ เอล็อกนะครับน้องๆก็คือ เจ็ดสิบเจ็ด เพชรเท่านั้นนะครับสำหรับน้องๆคนไหนที่แบบว่ามีเพชรไม่ถึงร้อยนะครับเนาะก็จะได้เอล็อกแล้วนะครับน้องๆก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะได้แน่นอนนะครับน้องๆก็คือกิจกรรมตัวนี้นะครับอัปเดตเข้ามาแน่นอนนะครับเนาะแล้วก็ในส่วนต่อมานะครับน้องๆก็เป็นทางด้านของบัตรเปลี่ยนชื่อนะครับเนาะห้าสิบเพชรเท่านั้นนะครับแล้วก็บัตรสร้างห้องนะครับสิบสามเพชรเท่านั้นนะครับเนาะแล้วก็บัตรเพชรบัตรปืนนะครับน้องๆก็คืออยู่เพียงหกเพชรเท่านั้นนะครับเนาะแล้วก็ท่าหัวใจตัวนี้ก็มีนะครับเนาะสำหรับน้องๆคนไหนที่อยากได้นั่นเองนะครับเนาะก็เป็นท่าหัวใจตัวนี้เลยนะครับน้องๆก็อยู่ที่ สี่สิบห้า เพชรเท่านั้นนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับน้องๆก็คือหน้าตาของผู้หญิงก็เป็นแบบนี้นะครับเนาะสลับหน้ามาบ้างนะครับน้องๆก็คือเมื่อสลับหน้ามาเป็นหน้าตาของผู้ชายกันบ้างนะครับน้องๆก็คือจะประมาณนี้เลยนะครับเนาะสำหรับชุดผู้ชายนะครับน้องๆก็คือจะแยกให้เรานะครับถึงห้าชิ้นส่วนนะครับน้องๆก็มีส่วนตัวส่วนหัวนะครับเนาะแล้วก็ส่วนกางเกงส่วนรองเท้านะครับเนาะแล้วก็มีหน้ากากด้วยนะครับน้องๆก็ถือว่าสุดมากๆเลยนะครับเนาะสำหรับชุดตัวนี้นะครับเนาะแล้วก็พี่บอกเลยนะครับเนาะสำหรับเรื่องเอฟเฟกต์หรือว่าเรื่องออร่านะครับน้องๆก็ไม่มีนะครับเนาะสำหรับกิจกรรมตัวนี้หรือว่าชุดตัวนี้นะครับแล้วก็สำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่อยากได้โคโน่นะครับน้องๆก็คือ เจ็ดสิบเจ็ด เพชรเท่านั้นนะครับเนาะสำหรับตัวละครโคโน่ตัวนี้นะครับน้องๆก็คือถ้าลด เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับหรือว่า แปดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เหมือนพี่นะครับเนาะแล้วก็มีบัตรเลื่อนขั้นแบบนี้ด้วยนะครับน้องๆก็คือ หกสิบห้า เพชรเท่านั้นนะครับเนาะสำหรับบัตรเลื่อนขั้นตัวนี้นะครับน้องๆก็ถือว่าสุดมากๆเลยนะครับน้องๆเราก็จะมีทางด้านของกิจกรรมตัวนี้อัปเดตเข้ามาด้วยนะครับน้องๆสำหรับกิจกรรมตลาดมืดนั่นเองนะครับเนาะก็ต่อจากกิจกรรมเมื่อกี้เลยนะครับน้องๆก็คือถ้ากิจกรรมตลาดมืดเมื่อกี้ออกไปนะครับเนาะก็กิจกรรมตัวนี้จะออกมานั่นเองนะครับน้องๆก็คือจะมาต่อกันเลยนะครับเนาะก็เป็นกิจกรรมตลาดมืดชุดผู้ชายกับชุดผู้หญิงนะครับน้องๆแต่ไม่แน่ใจนะครับเนาะว่าจะเข้ามาในรูปแบบตลาดมืดหรือเปล่านะครับสำหรับชุดตัวนี้นั่นเองนะครับน้องๆก็รอได้เลยนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับน้องๆเราก็จะมีท่าทางตัวใหม่ด้วยนะครับเนาะก็เป็นท่าทางแบบนี้เลยนะครับน้องๆเราก็ชุดนะครับก็แยกให้เราถึงห้าชิ้นส่วนเลยนะครับน้องๆก็ถือว่าสุดมากๆเลยนะครับเนาะสำหรับชุดนั่นเองนะครับน้องๆเราก็ท่าทางก็มีท่าทางมาใหม่ด้วยนะครับเนาะก็แบบนี้เลยนะครับน้องๆก็ถือว่าสำหรับน้องๆคนไหนที่แบบว่าอยากได้ท่าทางใหม่นะครับเนาะอยากได้ชุดเท่ๆนะครับก็รอได้เลยนะครับน้องๆเราก็ skin ปืนที่หลายคนถามถึงนะครับน้องๆก็คือเป็นทางด้านของทอมสันนั่นเองนะครับเนาะวันนี้ได้อัปเดตเข้ามาแล้วนะครับน้องๆก็คือเป็นเซิร์ฟนอกนั่นเองนะครับเนาะก็คือไม่ได้แจกฟรีนะครับน้องๆก็แบบว่ากิจกรรมอัปเดตเข้ามานะครับเดี๋ยวพี่จะหมุนให้ดูเลยละกันนะครับน้องๆก็คือกิจกรรมอัปเดตเข้ามานะครับเนาะก็เป็นทางด้านของ Lucky Royale นะครับน้องๆที่จะให้เราหมุนนั่นเองนะครับเนาะแบบนี้เลยนะครับน้องๆก็คือมันจะเป็นวงล้อแบบนี้เลยนะครับเนาะครั้งแรกนะครับน้องๆก็คือเขาให้หมุนฟรีนะครับเนาะกิจกรรมตัวนี้นะครับให้เลือกออกก่อนสองอันนั่นเองนะครับน้องๆเดี๋ยวพี่หมุนให้ดูสักทีสองทีละกันนะครับเนาะก็เป็นทางด้านของ skin ปืนตัวนี้เลยนะครับน้องๆก็เป็นทางด้านของทอมสันตัวนี้เลยนะครับเนาะเดี๋ยวพี่หมุนให้ดูเลยละกันนะครับน้องๆก็คือตอนนี้นะครับพี่อยู่เซิร์ฟนอกอยู่นะครับเนาะแล้วก็กิจกรรมตัวนี้นะครับน้องๆก็มีเยอะแยะมากมายนะครับเนาะก็มีผนึกคริสตัลแล้วก็ยังมีทางด้านของ skin ปืนตัวนี้ด้วยนะครับน้องๆก็คือกิจกรรมตัวนี้นะครับก็เล่นเหมือนเดิมเลยนะครับน้องๆก็คือเลือกออกก่อนสองอันนะครับเนาะแล้วก็เริ่มสุ่มได้เลยนะครับน้องๆแต่ครั้งนี้นะครับเนาะพิเศษกว่าทุกครั้งนะครับน้องๆก็คือจะฟรีครั้งแรกนั่นเองนะครับเนาะหมุนฟรีนะครับน้องๆครั้งแรกนั่นเองนะครับน้องๆนี่เลยนะครับเนาะเดี๋ยวพี่จะหมุนให้ดูเลยละกันนะครับน้องๆก็คือกดครั้งแรกไปเลยละกันนะครับเนาะศูนย์เพชรเท่านั้นนะครับน้องๆออกเลยหรือเปล่านะครับสำหรับครั้งแรก ได้เลยหรือเปล่าโอ้โหไม่ได้นะครับน้องๆก็คือเป็นทางด้านของ skin ปืนตัวนี้นะครับน้องก็เป็นทางด้านของ เอ็ม โฟร์ นะครับมาครั้งที่สองนะครับน้องๆได้เลยหรือเปล่าไม่ได้นะครับน้องๆก็คือได้เป็นกระเป๋าสามตัวนี้มานะครับเนาะแล้วก็สิบเก้าเพชรนะครับน้องๆได้เลยหรือเปล่าสำหรับครั้งนี้นะครับน้องๆ โอ้โห เกือบได้แล้วนะครับน้องๆก็ได้เป็นทางด้านของล่มมานะครับเนาะมา สามสิบเก้า เพชรนะครับออกเลยหรือเปล่านะครับน้องๆสำหรับ สามสิบเก้า เพชรนะครับได้เลยหรือเปล่า ได้เป็นผนึกคริสตัลมานะครับน้องๆก็ถือว่ายังดีอยู่นะครับเนาะหกสิบเก้า เพชรนะครับไปต่อเลยนะครับน้องๆได้เลยหรือเปล่านะครับ รู้เลยนะครับน้องๆว่าออกกล่องสุดท้ายแน่นอนนะครับเนาะถ้าเป็นแบบนี้นะครับน้องๆเก้าสิบเก้า เพชรนะครับได้เลยหรือเปล่านะครับได้โอ้โหไม่ได้นะครับน้องๆได้ skin ปืนมานะครับเนาะหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้านะครับน้องๆไปได้เลยหรือเปล่านะครับสำหรับหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าไม่ได้นะครับน้องๆก็คือเพชรพี่ตอนนี้หมดแล้วนะครับเนาะก็กลับไปเซิร์ฟไทยดีกว่านะครับน้องๆก็คือไม่ได้นะครับเนาะนี่เลยนะครับน้องๆก็คือสำหรับเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยของเรานะครับก็มีเหมือนกันนะครับเนาะสำหรับของฟรีนั่นเองนะครับน้องๆก็อย่างที่พี่บอกเลยนะครับเนาะกิจกรรมตัวนี้นะครับน้องๆก็คือไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับเพียงแต่น้องๆเข้ามาในเกมนะครับเนาะสำหรับทุกคนก็น่าจะเข้ามาในเกมอยู่แล้วนะครับเนาะก็คือถ้าคนไหนเข้ามาในเกมนะครับน้องๆก็คือแบบว่าอย่าลืมนะครับเนาะเข้ามารับตรงนี้กันด้วยนะครับน้องๆก็เป็นทางด้านของบัตรเพชรบัตรปืนนะครับเนาะแล้วก็มีบัตร อีโว ด้วยนะครับน้องๆก็ถือว่าแรงมากๆเลยนะครับเนาะสำหรับกิจกรรมตัวนี้นะครับก็ไม่ต้องทำ damage ให้เหนื่อยนะครับเนาะไม่ต้องวิ่งฆ่าคนให้เหนื่อยนะครับน้องๆก็คือกิจกรรมตัวนี้นะครับเข้ามาในเกมก็ login แล้วก็รับไปเลยนะครับเนาะก็คือกิจกรรมตัวนี้นะครับจะอยู่กับเราหนึ่งสัปดาห์เต็มๆนะครับสำหรับน้องๆคนไหนที่แบบว่าอยากได้บัตรฟรีๆนะครับเนาะรวมถึงบัตร อี โว ด้วยนะครับน้องๆก็คือเข้ามาในเกมเจ็ดวันหรือว่าหนึ่งสัปดาห์นะครับเนาะก็รับไปทั้งหมดเลยนะครับน้องๆก็มีบัตรเพชรสองใบนะครับแล้วก็มีบัตรปืนสองใบนะครับน้องๆเราก็มีทางด้านของบัตร อี โว นะครับหนึ่งใบด้วยนะครับน้องๆเราก็กิจกรรมนะครับยังไม่หมดเท่านี้นะครับเนาะสำหรับน้องๆคนไหนที่แบบว่าอยากได้ของเยอะๆนะครับน้องๆก็เป็นทางด้านของกิจกรรมฉลองครบรอบสี่ปีนะครับเนาะมีของฟรีแจกเยอะแน่นอนนะครับน้องๆก็เป็นทางด้านของ skin กีตาร์นะครับเนาะสุดฟรีๆ skin ระเบิดฟรีๆนะครับน้องๆแล้วก็ skin ice wall ฟรีๆนะครับเนาะแล้วก็สามารถรับตัวละครทีวาได้แบบฟรีๆด้วยนะครับเนาะแล้วก็กิจกรรมตัวนี้นะครับมีทางด้านของ skin รถนะครับมาแจกฟรีๆด้วยนะครับเนาะแล้วก็มีกล่องพิเศษด้วยนะครับไม่รู้นะครับเนาะว่าในกล่องมีอะไรบ้างนะครับน้องๆเราก็จะมีทางด้านของโปรไฟล์แบบว่าน่ารักน่ารักด้วยนะครับน้องๆก็ถือว่าสุดมากๆเลยนะครับเนาะก็เป็นการฉลองครบรอบสี่ปีนะครับสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่เล่น Free Fire มาสี่ปีนะครับเนาะก็ฝากคอมเมนต์ลงใต้วิดีโอหน่อยละกันนะครับน้องๆก็คือเป็นแฟนพันธุ์แท้ของกิจกรรมเลยนะครับน้องๆหรือว่าเกม Free Fire ของเราเลยนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับสำหรับน้องๆคนไหนที่แบบว่าชอบกิจกรรมตัวไหนบ้างนะครับน้องๆก็รอได้เลยนะครับเนาะกิจกรรมตลาดมืดนะครับน้องๆอัปเดตเข้ามาแน่นอนนะครับเนาะสำหรับน้องๆคนไหนที่แบบว่าอยากได้ของถูกๆนะครับเนาะราคาไม่แพงนะครับน้องๆหรือว่ามีเพชรไม่ถึงร้อยไม่ถึงพันนะครับก็สามารถมาเล่นได้นะครับเนาะก็มีบัตรปลดขั้นด้วยนะครับน้องๆเราก็มีตัวละครด้วยนะครับน้องๆเราก็มีทางด้านของ skin ปืนบัตรเพชรบัตรปืนด้วยนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับน้องๆก็คือฝากกันด้วยละกันนะครับเนาะวันไหนที่มันอัปเดตเข้ามานะครับเนาะสำหรับน้องๆคนไหนที่แบบว่าไม่มีเพชรนะครับเดี๋ยวพี่เติมเพชรให้เล่นละกันนะครับเนาะเพราะว่าบางคนนะครับเนาะก็รอจากกิจกรรมตลาดมืดนะครับบางคนมีแบบว่าเพชรหนึ่งร้อยนะครับเนาะก็รอตลาดมืดนะครับเมื่อไหร่จะมานะครับน้องๆก็คือกิจกรรมตลาดมืดนะครับเนาะใกล้จะอัปเดตเข้ามาแน่นอนนะครับน้องๆก็คือใครที่มีเพชรไม่ถึงร้อยนะครับเนาะก็อย่าเพิ่งไปใช้จ่ายอะไรนะครับน้องๆเออก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะก็ฝากกันด้วยนะครับเนาะก็บอกเพื่อนต่อๆกันด้วยนะครับสำหรับน้องๆคนไหนที่แบบว่ามีเพชรหนึ่งร้อยหรือว่ามีเพชรสองร้อยนะครับเนาะก็ สะสมไว้ดีกว่านะครับน้องๆเพราะว่าถึงวันนะครับจะไม่มีเพชรซื้อหรือว่าซอฟนะครับน้องๆเออก็จะประมาณนี้เลยนะครับก็เป็นไงกันบ้างครับน้องๆสำหรับวันนี้นะครับเนาะคลิปของพี่ก็ได้จบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับน้องๆคนไหนที่ชอบไม่ชอบก็สามารถติชมกันได้นะครับเนาะเราก็คลิปนี้นะครับใครที่เข้ามาแล้วนะครับน้องๆก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเนาะคนละหนึ่งไลค์ก่อนละกันนะครับน้องๆคลิปนี้พี่ขอสักสามร้อยไลค์ก็พอนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับถ้าเกินไปก็ดีมากๆเลยนะครับน้องๆก็ถือว่าเป็นการขอบคุณมากๆเลยนะครับเนาะถ้ากดไลค์จนถึง หนึ่งพัน คนนะครับน้องๆสำหรับวันนี้พี่ก็ขอตัวลาไปเพียงเท่านี้นะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าละกันนะครับน้องๆบ๊ายบาย